ตั่งอเนกประสงค์สารพัดประโยชน์ ใช้นั่งทำงานทำกับข้าว ซักเสื้อผ้าได้หมดทุกอย่าง ซักเสื้อผ้าให้เมียเมียก็ชอบ ซักให้ลูกลูกก็รัก ซักให้ใครเขาก็ชอบ แต่ห้ามซักให้กิ๊กให้กัก เดี๋ยวจะตั่งจะเป็นพิษ สนใจติดต่อตั่งรุ่นนี้ ราคาพิเศษ โดยช่างสมัยบ้านเชียงเครือ รับสั่งทำ
เห็นอยู่บนรูปมันถ่าย
ให้ทุกคนสั่งจองได้นะครับ ตั่งอเนกประสงค์สารพัดประโยชน์ โดยช่างฝีมือระดับแนวหน้า
ลงรูปไปอยู่บ่
ของบ้านเชียงเครือ
ลงรูปไปบ่
ตั่งนั่งอเนกประสงค์ประจำบ้านประจำเฮือนนะครับไผต้องการอยากได้ สินค้าที่ทำจากมือแฮนด์เมดแบบสมัยใหม่ผสมย้อนยุค กันมอดกันแมงกันได้ทุกอย่างครับว่ากันได้แต่ขโมย ต้องการทั้งสินค้ารูปแบบที่เห็นเนี่ย ตัวอย่างสั่งซื้อนำพ่อใหญ่สมัยบ้านเชียงเครือนะครับ ติดต่อมาได้ตลอดเวลา นั่งดีใส่ดีเอ้สินค้าดี รับประกันคุณภาพ ต้องตั่งนั่งอเนกประสงค์ ตาสมัยคนเดียวเท่านั้น รับประกันคุณภาพ บริการส่งขายทางออนไลน์ส่งถึงบ้าน ภายในบ่เกินสามมื้อ
ตอนเฮ็ดก็ให้เขาเบิ่ง
จ่าย
ตอนทาสี
เงินจัดการทางออนไลน์ได้หมดทุกอย่างนะครับ
มาเข้าน้ำน่ะแม่
อ้าวขอบคุณ
แล้วก็
เลิกกับผัววันไหนถ้าเลิกเมื่อไรแล้วย้ายมาอยู่กับพี่ มั่นใจชัวร์ก็เลิกกับผัวมาสิพี่ยอมพร้อมพรีร่างกายพี่นี้คุ้มเมื่อภายแต่ขอร้องให้น้องฟังพี่ต้องมีใบยาไม่ใช่จะมาแหกตาพี่ได้ หากอยากมีทั้งเงินและทองให้น้องเชื่อใจเลิกกันวันไหนมาเป็นเมียพี่ โถโถยังไม่เลิกกันใช่ไหมเนี่ย รถเก๋งกูเกือบไป